วาดเลย
เฮ้ยฮิตเหรอฮิตเหรอ hitnig ด้วย hitnig
อะไรเนี่ย
ใครชอบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเยอะแตกมันชอบเออไอ้เหี้ย
เต็มเฟรมเลยเหี้ย
ไม่ไม่ใครอยู่แล้วใครหัวเราะมึงหยุดแล้วก่อนมึงหยุดแล้ว
ไอ้เอว แม่มดเลยเชื่อ
มึงหยุดแล้ว
ไอ้สัตว์กูว่าให้มันแบบกล้ามใหญ่ๆเหี้ยมึงวาดเหี้ยมึงนะวาดตัวบอกไอ้สัตว์
ใคร ใครไม่หัวเราะ
เนี่ยซิกแพคอะ
มึงหยุดแล้วก่อนเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ควาย
มันลอยไหมเนี่ย เฮ้ยเหี้ย
เออดีเท่ดีเท่
ไอ้อาเป็นควายเนี่ยโกรธมึงเลยอ่ะ
เฮ้ย save ดิ save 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 ขอร้องขอร้อง
เท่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 
แม่ง
เท่เท่
เท่
โอ้ย กูสาดวาดให้แบบกล้ามแบบดูกล้ามใหญ่อะแม่งไอ้เหี้ยดูแม่งวาดดิ
ไอ้นี่
<laughs> แม่งมาเป็นบล็อกเลย
ก็เลยกล้ามใหญ่ไง กล้ามใหญ่
เฮ้ยได้ปลุกนิด
กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่พ่อมึงกลับไปดูอะมึงกลับไปดู
กลับได้มันกลับเดมันกลับเดมันกลับเด
กล้ามใหญ่ตรงไหนมึงกลับไปดูแล้วมึงชี้ให้กูดูอะ
มันกลับได้มันกลับได้มันกลับได้มัน
ฮะ
กดที่เพื่อนอ่ะกดที่คนคนนั้นอะ
โอ้ยเฮียมึงดูไอ้ท่าน ดูไหนจะดูไหน
ไอ้เหี้ย กู save แล้วกูส่งมา